ค่ะสำหรับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะเราก็มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความคาย
ได้ยินมาว่าในปีนี้จะมีสาขาวิชาน้องใหม่
ตอนนี้มีภาษาเกาหลีค่ะอันนี้ฮอตมากค่ะคณะของเราเนี่ยจะเป็น
มีอะไรเพิ่มคะอาจารย์ ว้า ว
Gay and Lesbian Friendly Society นะคะ
และตอนนี้ค่ะเราก็ได้เข้ามาอยู่ภายใน Learning Center ของเราแล้ว อุ้ยพี่พริกไทยคะ
ค่ะ
อันนี้ตัวอักษรอะไรเอ่ย
โอ้ยตัวอักษรนี้นะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าเป็นตัว HUSO ค่ะ
ฮิวโซชื่อคณะของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับอองกรและ KKU Insight รายการที่จะพาทุกท่านไปรับชมและรับฟังข้อมูลด้านการเข้าศึกษาต่อของคณะที่โดนใจและมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน และในวันนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจในการเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ในสายมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ออมกรขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ และแน่นอนว่าในวันนี้นะคะ KKU Insight ของเราจะพาทุกท่านไปล้วงลึก เก็บข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามว่าเรียนคณะมนุษย์มข.ต้องใช้ชีวิตอย่างไร เตรียมตัวอย่างไรบ้าง ชีวิตในมหาวิทยาลัยจะเป็นอย่างไร ถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามออมกรมาเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะทางรายการของเราก็ได้รับเกียรติจากท่านคณบดีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.อรทัย เพียยุระ ซึ่งในวันนี้นะคะจะได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเข้าศึกษาต่อที่คณะมนุษย์ของเราค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็มีน้องๆหลายคนเลยค่ะที่มีความสนใจอยากจะเข้าศึกษาต่อที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเราค่ะ อยากให้ท่านอาจารย์อธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะว่าคณะมนุษย์ของเราเนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะเราก็มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความคาย KIND นะคะซึ่งแปลว่ามีน้ำใจเนี่ยนะคะความหมายตามทีละตัวนะคะก็จะมีตัว K มาจากคำว่า knowledge นะคะที่แปลว่าความรู้ก็คือบัณฑิตของเราเนี่ยจะต้องมีความรู้ตามสาขาวิชาที่ตัวเองเรียนนะคะ
ว้าว ค่ะ
แล้วก็ตัว I คือ international นะคะก็คือนักศึกษาของเราเนี่ยจะต้องมีความรู้ทางด้านภาษา
Go Inter ใช่ ไหมคะอาจารย์
Go Inter ได้ค่ะมีทักษะในการสื่อสารในระดับนานาชาติค่ะ ตัว
ตัว N
N ค่ะ N Noble นะคะก็คือเป็น คุณธรรมจริยธรรมนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่
เป็นคนดีของสังคมใช่ไหมคะ
ใช่เป็นคนดีของสังคมค่ะแล้วก็ตัว D Digital นะคะก็คือทักษะทางด้านดิจิทัลซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญสำหรับศตวรรษที่
อืม
21 เป็นคุณลักษณะของบัณฑิตของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะก็คือเราต้องการผลิตบัณฑิตที่มีอัตลักษณ์แบบนี้ค่ะค่ายค่ะ
ค่ะ และต่อไปค่ะอาจารย์คงมีน้องๆสงสัยว่าแล้วคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเราเนี่ยชื่อว่ามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มีด้วยกันกี่สาขาอะไรบ้างคะอาจารย์
อ๋อเรามีกันทั้งหมด 9 สาขานะคะ 9 สาขาวิชาในระดับปริญญาตรีค่ะก็จะเป็นสาขาทางด้านภาษา นะคะแล้วก็สังคมศาสตร์ค่ะแล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
ค่ะ ค่ะทราบมาว่าทางด้านภาษาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษรวมถึงภาษาตะวันตก ภาษาตะวันออกใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ยินมาว่าในปีนี้จะมีสาขาวิชาน้องใหม่ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะคือเราจะมีสาขาคลาสสิกของเราก็คือสาขาภาษาอังกฤษนะคะอันนี้ก็จะสอนทักษะการฟังการพูดการอ่านการเขียนภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
บัณฑิตของเราที่จบออกไปก็จะเป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีนะคะมีความสามารถแล้วก็นำภาษาอังกฤษไปประกอบอาชีพได้ค่ะแล้วก็นอกจากภาษาอังกฤษนี่นะคะเราก็จะมีภาษาตะวันตกนะคะสาขาภาษาตะวันตกซึ่งประกอบไปด้วยภาษาฝรั่งเศสภาษาสเปนภาษาเยอรมันค่ะ
ว้าวน่าสนใจมากๆค่ะ
แล้วก็สาขาภาษาตะวันออกซึ่งเมื่อก่อนก็จะมีภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นแต่ตอนนี้มีภาษาเกาหลีค่ะอันนี้ฮอตมากค่ะเป็นสาขาที่ฮอตมากนะคะแต่ว่าจีนกับญี่ปุ่นก็ยังฮอตอยู่นะคะ
ค่ะ มีอะไรเพิ่มคะอาจารย์ ว้า ว ใช่แล้วค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจที่จะศึกษาภาษาเกาหลีนะคะ
ค่ะ
บอกได้เลยว่า Welcome เลยค่ะ คณะมนุษยศาสตร์ของเรานะคะ
ใช่ใช่ นอกจากด้านภาษาที่เป็นภาษาต่างชาติแล้วนะคะเรามีภาษาไทยนะคะอันนี้ก็เป็นภาษาคลาสสิกของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
สาขาภาษาไทยเนี่ยก็จะมุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาไทย ลูกศิษย์ของเราจบออกไปก็ไปเป็นอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยราช่ภัฏตามโรงเรียนเป็นคุณครูสอนภาษาไทยเป็นนักเขียนด้วยค่ะแล้วก็ใช้ภาษาไทยได้ดีนะคะก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะแล้วก็นอกจากภาษาไทยเนี่ยเราก็มีสาขาสังคมแบบที่น้องถามมาเมื่อกี้นะคะก็คือทางด้านสังคมวิทยามนุษยวิทยาแล้วก็
ใช ค่ะ เป็นนักเขียนด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
สังคมศาสตร์วิชาเอกพัฒนาสังคมแล้วก็รัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ค่ะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเรานอกจากจะมีหลักสูตรทางด้านภาษาและสังคมแล้ว ยังมีหลักสูตรสารสนเทศศาสตร์อีกด้วยค่ะ ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะอันนี้บางทีคนเขาก็เรียกว่า iSchool นะคะก็คือเป็นหลักสูตรสารสนเทศศาสตร์หลักสูตรเนี้ยเขาจะแตกต่างจากสาขาอื่นก็คือเขาจะเรียนเป็นโมดูลค่ะก็คือเป็น
อืม
หลักสูตรที่เป็นอยู่ในโครงการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าส่งเสริมบัณฑิตนะคะเข้าสู่ตลาดดิจิทัลนะคะในปัจจุบันซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างยิ่งเลยค่ะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
อีกหนึ่งสาขาวิชาค่ะอาจารย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้สาขาวิชาสุดท้ายนะคะสาขาวิชาที่9ของเราก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะสาขาวิชานี้จะเรียนทุกด้านเกี่ยวกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งด้านประวัติศาสตร์ภาษาแล้วก็วัฒนธรรมค่ะ
เรียกได้ว่าคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเราเนี่ยมีหลักสูตรที่ตอบโจทย์นะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านของมนุษยศาสตร์นะคะแล้วก็ในด้านของสังคมศาสตร์รวมถึงในส่วนของสารสนเทศเลยทีเดียว
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากสาขาวิชาเหล่านี้แล้วนะคะคณะของเรานะคะก็ยังให้ความสำคัญกับความหลากหลายทางเพศนะคะแล้วก็มีพื้นที่กิจกรรมสำหรับน้องๆที่อยากจะทำกิจกรรมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นเปิดพื้นที่ให้ได้แสดงความสามารถได้เต็มที่แล้วก็ในประเด็นของความหลากหลายทางเพศเรามีศูนย์ Gender Studies นะคะเป็นศูนย์เพศภาวะศึกษาแล้วก็จะทำกิจกรรมเกี่ยวกับ
อื ม ค่ะ
LGBTQ แล้วก็ต้องการจะให้ทุกคนให้เห็นความสำคัญของความหลากหลายทางเพศนะคะน้องๆที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็จะสบายใจได้เลยว่ามาอยู่ที่คณะมนุษย์เนี่ยเราเป็น no discrimination นะคะก็คือเป็นคณะของเราเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
Gay and Lesbian Friendly Society นะคะ LGBTQ Friendly Society ค่ะค่ะ
ยืนยันว่าจริงค่ะ ใช่แล้วค่ะสามารถแต่งกายได้ตามอัตลักษณ์ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เมื่อเรียนจบไปแล้วค่ะ บัณฑิตของเราสามารถทำงานในสายอาชีพไหนได้บ้างคะ
หลากหลายเลยค่ะ ก็มีถ้าคนที่เขาจบจากทางด้านภาษา เขาก็จะไปเป็นแอร์โฮสเตสไปเป็นล่าม ไปเป็นนักแปล ไปเป็นนักเขียน ไปเป็นคุณครูสอนภาษาตามที่ตัวเองเรียนภาษาสเปน ภาษาเยอรมัน ภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนทางด้านสังคมศาสตร์เขาก็จะไปเป็นนักวิจัย ไปเป็นนักสังคมสงเคราะห์ไปเป็นพัฒนากรแบบนี้ก็มีค่ะ
ค่ะทำงานในส่วนของปลัดอำเภอก็มีใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ไปเป็นปลัดอำเภอด้วยค่ะ
ทางฝั่งที่เรียนเกี่ยวกับสารสนเทศก็ไปเข้าสู่ตลาด digital marketing เนาะ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์เรียกได้ว่าบัณฑิตของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเราสามารถทำงานได้อย่างหลากหลาย ตอบโจทย์ตลาดในปัจจุบันได้อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
สำหรับน้องๆที่สนใจที่จะเข้าศึกษาต่อที่ HUSO KKU ของเราสามารถติดตามเกณฑ์การเข้ารับการศึกษาได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะทุกอย่างเลยนะคะทั้งเกณฑ์การรับเข้าแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่มีอยู่ในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์น้องๆสามารถที่จะเข้าไปติดตามในเว็บเพจของเราได้เลยนะคะเข้าไปกดไลค์ได้เลยค่ะแล้วก็จะได้ข้อมูลทุกอย่างนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจที่จะเข้าศึกษาที่ HUSO KKU ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เพจนะคะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านคณบดีเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการ KKU Insight ของเราค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเจอกันที่คณะมนุษยศาสตร์นะคะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับรุ่นพี่ HUSO KKU ของเราค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะพาทัวร์สถานที่ที่น่าสนใจแห่งนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะดิฉันขอให้รุ่นพี่ของเราเนี่ยแนะนำตัวสักนิดหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพริกไทยนะคะ เรียนสาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
พี่พริกไทยคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ หรือที่เรียกกันว่า Learning Center ค่ะ
โดยที่ Learning Center ของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เราก็ไปรับชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
และตอนนี้ค่ะเราก็ได้เข้ามาอยู่ภายใน Learning Center ของเราแล้ว จะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับโซนแรกของเรานะคะ ในชั้นนี้นะคะก็จะเป็น English Corner ค่ะ ก็จะเป็นโซนเอาไว้สำหรับเพิ่มพูนทักษะทางด้านภาษาอังกฤษค่ะ
ได้ยินมาว่าจะมีการจัดกิจกรรมนะคะ เพื่อเพิ่มพูนทักษะภาษาอังกฤษด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับกิจกรรมของเรานะคะ ก็มีมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Netflix ที่เอาไว้ให้ดู แล้วก็จะเป็นบอร์ดเกมที่เอาไว้ให้ทุกคนได้เล่นกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สามารถติดต่อเพื่อขอยืมบอร์ดเกมในการเล่นสานสัมพันธ์กับเพื่อนๆ รวมถึงเพิ่มพูนทักษะทางภาษาอังกฤษได้ด้วยค่ะ เราไปชมโซนต่อไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซน Self Learning ค่ะ
Self Learning นะคะ คืออะไรเอ่ย
Self Learning นะคะก็จะเป็นโซนของการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็คือทุกๆ คนนะคะ สามารถมาใช้งานโซน Self Learning เพื่อนั่งทำงานอ่านหนังสือได้ค่ะ โดยที่ใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะมีสมาธิในการทำงานคนเดียวนะคะ ก็แนะนำโซนนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สามารถมานั่งคนเดียวได้เก๋ๆก็ได้นะคะ
โซนต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะก็จะเอาไว้สำหรับใครที่อยากได้ความเป็นส่วนตัวสำหรับคนที่มาทำงานเป็นกลุ่มนะคะ ก็สามารถมาใช้โซนนี้ได้โดยโซนของเราโซนนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 6 ห้องด้วยกันค่ะ
ว้าว แล้วมีเงื่อนไขการเข้าใช้บริการไหมคะ
สำหรับเงื่อนไขการใช้บริการนะคะ ก็สามารถเข้าใช้ได้ไม่เกิน 3 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ แล้วใช้ได้สูงสุดกี่คนเอ่ย
สำหรับห้องของเรานะคะ สามารถบรรจุได้ 3-5 คนเลยค่ะ
ว้าว บอกได้เลยนะคะว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับ Learning Center ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในส่วนที่เราอยู่กันตอนนี้เป็นชั้น 2 ค่ะ ยังมีชั้น 1 อีกด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลย
ไปชมเลยค่ะ
และตอนนี้ค่ะเราก็ได้ลงมาอยู่ชั้น 1 ของ Learning Center ของเรากันแล้วค่ะอุ้ยพี่พริกไทยคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ตัวอักษรอะไรเอ่ย
หุยตัวอักษรนี้นะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าเป็นตัว HUSO ค่ะ
HUSO ชื่อคณะของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
Faculty of Humanity and Social Science นะคะซึ่งชั้นหนึ่งของเราเนี่ยมีกี่โซนคะพี่พริกไทย
ใช่แล้ว ชั้นหนึ่งของเรามีทั้งหมด 4 โซนด้วยกันค่ะ ซึ่งจะมีโซน Garden โซน Self Learning โซน Living และโซน Act Art ค่ะ
แล้วก็ในส่วนนู้นใช่ไหมคะที่เป็น self learning ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณด้านนอกใช่ไหมคะที่เป็น garden เนาะแล้วโซนสุดท้ายนะคะ
ใช่ค่ะ เป็น Garden
อยู่ตรงนู้นค่ะ อะไรเอ่ยพี่พริกไทย
เป็นโซน Living ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจที่จะใช้บริการในศูนย์การเรียนรู้ Learning Center ของเรา ตอนนี้ก็พร้อมเปิดให้บริการแล้วค่ะ พี่พริกไทยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาพักผ่อนรีแลกซ์หรือว่าพูดคุยกับเพื่อนๆเรื่องทำงานเนี่ยก็มากันได้เลยนะคะ
ค่ะแล้วเจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ
บายค่ะ
ค่ะพื้นที่แห่งนี้นะคะ ศูนย์การเรียนรู้คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ เป็นพื้นที่เปิดกว้างให้นักศึกษาทุกคนทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกนะคะ เข้ามาใช้ในการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ รวมถึงเป็นพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในเวลาและนอกเวลาให้ได้เกิดการเรียนรู้ทักษะอื่นๆ ร่วมด้วยค่ะ ความพิเศษของที่นี่นะคะ เรามีทั้งหมด 2 ชั้นนะคะ แล้วเราก็แบ่งเป็นโซนต่างๆ เรามีโซนทั้งเรียนรู้ด้วยตนเอง โซนทำกิจกรรมกลุ่ม โซน relax พักเล่น พักนั่งเล่นหรือ living room นะคะ แล้วรวมถึงในอนาคตเราอาจจะมีห้อง media ที่เป็นห้องชมภาพยนตร์ที่จะปรับปรุงต่อไปด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการ Insight ในวันนี้ออมกรเชื่อว่าน่าจะต้องโดนใจใครหลาย ๆ คนกันเลยทีเดียวสำหรับตอนต่อไปนะคะออมกรจะพาทุกท่านไป Insight กับคณะไหน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ออมกรและทีมงาน KKU Insight ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ